สานต่อความมันในจักรวาล MonsterVerse กับศึกใหญ่ชนยักษ์ ส่งท้ายเดือนมีนาคม ก็อดซิลล่าปะทะคอง ในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่จะเล่าเรื่องต่อจาก Godzilla King of Monster เมื่อ Godzilla มีพฤติกรรมที่ประหลาดออกไป ออกอาละวาดไปทั่ว และมีไททันเพียงตัวเดียวที่น่าจะหยุดยั้งและต่อกรกับมันได้ คือราชาวานรแห่งเกาะกะโหลก แน่นอนว่าชะตากรรมของมวลมนุษย์ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นอยู่กับศึกในครั้งนี้ ร่วมเป็นสักขีพยานกับการต่อสู้ครั้งสำคัญ มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะยืนหยัด รู้ผลพร้อมกันได้แล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ ความรู้สึกหลังดู God versus Kong จบนะครับ เพราะว่านี่จะเป็นหนึ่งในหนัง monster ตีกันที่ผมจะรักที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่ามันเด็ดทั้งซีนแอคชั่น ดีทั้งงาน Visual Effect สมศักดิ์ศรีที่สองสัตว์ประหลาดแห่งวงการภาพยนตร์ โคจรมาซัดกันให้สนั่นจอ โดยการห้ำหั่นของทั้งสองฝั่ง เราก็จะได้เห็นการผลัดกันรุกผลัดกันรับอย่างไม่มีกัก ตั้งแต่เจอกันครั้งแรก จนถึงสนามประลองสุดท้ายบนเกาะฮ่องกง ที่อัดแน่นไปด้วยฉากแอคชั่นสุดอลังต่อเนื่องเกือบ ยี่สิบ นาที เรียกว่าพีคในพีค จนสามารถเป็นภาคจบของจักรวาล MonsterVerse ได้เลยแหละครับ ในมุมมองของผม จุใจแฟน Godzilla กับสาวกคิงคองแน่นอน เมื่อพูดถึงคิงคองต้องบอกว่าในหนังเรื่องนี้คองเป็นตัวละครที่มี airtime มากที่สุดในเรื่อง ตั้งแต่ช่วงเปิด ช่วงกลางนะครับ ยันตอนจบเนี่ยก็ไม่ได้หนีหายคนดูไปไหน แถมยังใส่มิติ ใส่เรื่องราวต่างๆ ให้ตัวละครคองได้อย่างดีมีหัวใจกว่าครั้งคอง Skull Island อีกเลยครับ หรือแม้แต่ Godzilla ที่มาในคราวนี้ เขามาในฐานะของเทพผู้ทำลายล้างเต็มรูปแบบ ที่มนุษย์เนี่ยไม่สามารถหยั่งรู้ถึงแบบแผนหรือเหตุผลนะครับ ที่ Godzilla กลายมาเป็นเช่นนี้ จนกลายมาเป็นอีก conflict สำคัญของภาคนี้แหละครับ ว่ามนุษย์และองค์กรโมนาร์ต้องมาหาสาเหตุว่าทำไม ราชันแห่ง monster ถึงเปลี่ยนไป แถมยังมีเซอร์ไพรส์ลูกใหญ่ที่น่าจะกรี๊ดกราดแฟนๆจักรวาล MonsterVerse ได้ไม่น้อยเลย สำหรับการเปิดตัวนะครับ ไททันตัวใหม่ของจักรวาลนี้นั่นเอง แต่จะเป็นตัวอะไร อันนี้ไปหาคำตอบเอาเองในโรงภาพยนตร์ละกันนะครับ ใน part ของฝั่งมนุษย์หรือว่าทีมนักแสดงกันบ้างนะครับ หนังเองก็ได้มิลลี่บ๊อบบี้บราวน์นะครับ กลับมารับบทเป็นเมดิสันรัสเซลที่สวยสะพรั่งเกินหน้าเกินตาหลายๆตัวละครในเรื่องเลยนะครับ เรียกว่ากลับมาคราวนี้เจริญหูเจริญตามากแต่เสียดายครับ บทเนี่ยค่อนข้างจะเบาบางแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายฝีมือการแสดงของน้องมากๆครับ ส่วนอีกหนึ่งคนที่อยากจะพูดถึงนั่นก็คือตัวละครเด็กคนใหม่อย่างเจีย เด็กสาวหูหนวกที่สามารถสื่อสารกับลิงยักษ์อย่างคิงคองได้นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวละครคีย์สำคัญของเรื่อง และหากคองจะมีภาคต่อในอนาคต ตัวละครเจียน่าจะยังมีบทบาทและไปต่อกับคองเป็นแพ็กเกจคู่อย่างแน่นอน ส่วนตัวละครอื่นๆนะครับ ก็ถือได้ว่าในฝั่งมนุษย์เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรให้พูดถึงมากนักนะครับ คือแต่ละตัวละครเนี่ยบทมันจางมาก ไม่ใช่ว่านักแสดงแสดงไม่ดีนะครับ แต่บทโคตรจะไม่ส่งเลย ไอ้ที่ประกอบก็ประกอบประกอบเข้าไปอีกนะครับ พวกนักวิทยาศาสตร์เองนะฮะ ก็มาตามสูตรตามสไตล์ของจักรวาลนี่แหละครับ ที่มาแจกจ่ายข้อมูลเกี่ยวกับไททันให้คนดูได้เข้าใจ หลังจากนั้นที่เหลือพวกเราก็ไปบันเทิงกับการต่อสู้ของสองไททัน และแน่นอนท้ายสุดเราจะรู้กันแบบชัดเจนเป็นมติเอกฉันท์เลยแหละครับ ว่าใครจะเป็นหนึ่งเดียวที่คว้าชัยในศึกครั้งนี้ระหว่าง Godzilla กับคอง ใครที่ดูมาแล้วนะครับผมคิดเห็นยังไงช่วยใส่คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันหน่อย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ